เปิดฤดูกาลมาจะ สาม เดือนแล้วยังไม่มีสปอนเซอร์คาดอกสักทีนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยใครๆก็คิดว่าแบบเฮ้ยพอเปิดฤดูกาลมาเนี่ยน่าจะมีสปอนเซอร์คาดอกเลยมั้งเพราะว่าได้แชมป์สโมสรโลกมาแล้วก็ได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์มาด้วยนะครับผมเรื่องของการขายสปอนเซอร์เนี่ยน่าจะทำได้ง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันแต่พอผ่านไป สาม เดือนแล้วเนี่ยยังไม่มีสปอนเซอร์คาดอกเลยนะครับผมและก็ล่าสุดเหมือนเจอตัวการแล้วนะครับผมเพราะว่าเชลซีเนี่ยได้ปลดผอ.ฝ่ายรายได้นะครับผมชื่อว่าแคสเตอร์สตราวิกเนี่ยออกจากทีมไปแล้วเรียบร้อยหลังจากที่ทำงานมาแล้ว สอง ปีนะครับยังไม่ถึง สอง ปีด้วยซ้ำเพราะว่า เข้ามาทำงานเนี่ยตอนช่วงพฤศจิกาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมแล้วก็ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วนะว่าไม่มีสปอนเซอร์คาดอกเลยต้องรอให้ฤดูกาลผ่านไปก่อนโอ้โหบางทีก็จะช่วงท้ายฤดูกาลถึงจะมีสปอนเซอร์คาดอกด้วยซ้ำไปใช่ป่ะก่อนหน้านี้ก็ไปเซ็นดาแม็กช่วงท้ายมา Infinite Athlete ช่วงท้ายมาเหมือนกันมันทำให้ทำไมมันยังไม่มีสักทีนะครับผมมันก็เนี่ยแหละเปิดเผยมาแล้วนะครับผมว่าแคสเตอร์สตราวิกคนนี้เนี่ยน่าจะทำผลงานได้ไม่เข้าเป้านะแล้วก็อย่างที่วางไว้นะครับผมเชลซีเนี่ยอยากจะได้สปอนเซอร์คาดอกเนี่ยอยู่ที่มัน หกสิบถึงหกสิบห้า ล้านปอนด์นะครับผมแต่ผ่านไปแล้วเนี่ย เหมือนจะไม่มีใครซื้อในราคานี้เลยนะก็เราดูแล้วกันนะว่าหลังจากที่ปลดสตาร์สวิกออกไปนะครับผมจะทำให้เชลซีเนี่ยมีสปอนเซอร์คาดอกทันทีเลยหรือเปล่านะและจะเป็นใครถึงตอนนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ตอนนี้เราเห็นแล้วนะว่าคนที่ทำงานอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ work เลยทำให้เชลซียังไม่มีสปอนเซอร์คาดอกสักทีนะครับผมทุกคนคิดว่าเพราะอะไร